ก็มีการไปได้ก็ได้ไปทั้งหมดนะค่ะค่ะไปไปนะคะแอนยูออออไทโอเคอัจฉริยะมีเอาเล่นนี่เราออฟฟุตบอลออบันเดตบีเอสออบีเอส I mean we have the meet or you up to beat

If you to compare the for from of if you to find the world of you if to have the

ออเดอะวลาสติกความจุความจุโอเคออฟอะัน็กซดมีแต่ความจุของก่องอะไรวัดของกองวัดถึงวัดใองวัดถึงหรือวัดถสิ่งของโอเคัืออะเน็ e ซ์มีอีอีสต์ัดอะดิจิตอลออัออฟาะชักที่กูละเชฟ บริัทน oh. ิสุกนิวสตนด์ป้องกันให้เดคากของกล่องร

แจ้งกว้างจ้งกว้าค่ะถ้าาเขียนไว้ไคิวบิกคิวบิ่อกว่ามันว้างห้าไม่คิวบิกอร์อร์ดับันนี่นี่น่เป็นมิดได้แล้วแอร์ดับมันดับมัน

หกเจ็ดแปดเก้าโอเคไอคอนสีไอคอนสีโอเคคู่เลเยอร์คู่เลเยอร์คู่เลเยอร์สองชั้นสองชั้นค่ะสองสามสี่ห้าหนึ่งชั้นหนึ่งเลเยอร์โอเคค่ะคู่เลเยอร์คู่เลเยอร์ Très bùng phát. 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 Très Yeah, I know. Yeah. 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 Yeah.

Pilih satu, pilih dua, pilih หนึ่งาม่ห้าหกเจ็ดสิบสองห้าหกเจ็ดสิบห้าหกเจ็ดสิบห้าหกเจ็ดสิบห้าหกเจ็ดสาหกเจ็ด

Trading, easy, somewhere, a little friend. Napa. Napa. Trading. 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 Trading.

60โอเคแล้วก็เพิ่มยังจับได้ไหมคะโอเค เซนติเมตรคิวส์คิวเซนติเมตรคิวสิบเอ็ดแล้วอ่ะสิบเอ็ดนาทีแล้วค่ะโอเค เอาอย่างนี้มเดียวอามาเตัเรารู้แล้วเราเร่ม้วเล่ยนใหม่แล้วมาไที่หที่บอก้่ห้าสิ้